ขอน้อมกราบ คุณพระศรีรัตนตรัย คุณบิดา มารดา ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับ เครื่องรางของขลังจากสัตว์ โดยธรรมชาติ ที่ไม่ต้องปลุกเสก ก็มีฤทธิ์เดชเหลือคณา เครื่องรางของขลัง ถือกำเนิดจากความเชื่อ และอยู่คู่คนไทยมาช้านาน จากคำบอกเล่ารุ่นสู่รุ่น ถึงแม้จะพิสูจน์ไม่ได้ว่า ความเชื่อเหล่านั้นจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ แต่วิถีชีวิตของคนไทย ก็ถือว่า เรื่องโชคลางของขลัง หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย คือศรัทธา คือเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ที่สามารถดลบันดาล ให้ชีวิตแคล้วคลาดปลอดภัย ประสบแต่ความสุข ความเจริญ หากไม่ประสบกับตัวเอง ก็คงอาจไม่รู้ และหาคำตอบไม่ได้ แต่ถ้าท่านได้เจอประสบการณ์เหล่านั้นกับตัวเอง ความคิดของท่าน อาจต้องเปลี่ยนไปแน่นอนค่ะ ตามไปสัมผัสกับเครื่องรางของขลังที่ถือกำเนิดจากสัตว์ โดยธรรมชาติที่มีฤทธิ์เดชเหลือคณากันเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง เริ่มจากลำดับที่เก้า กระเบนท้องน้ำ ได้มาจากกระดูกของปลาโลนิน ปลาโลนัน และปลากระเบน ส่วนใหญ่จะมาจากปลาโลนัน ซึ่งชาวบ้านเรียกกันว่า ปลากระเบนท้องน้ำ เป็นปลากระดูกอ่อน เช่นเดียวกับฉลาม แต่จะมีปุ่มหนามแข็งอยู่บนหัวและลำตัว ซึ่งมีฤทธิ์อำนาจในการป้องกันภัยทางน้ำ ป้องกันคุณไสย หรือป้องกันให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพายุ ลำดับที่แปด กระดูกงูเหลือม ได้มาจากการที่ปล่อยให้งูเหลือมเน่าเปื่อย จนแห้งเหลือแต่กระดูก และนำเอากระดูกสันหลัง มาทำเป็นเครื่องรางของขลัง เช่น ที่รัดเอว หรือกำไลข้อมือ โดยเชื่อว่ามีฤทธิ์อำนาจ ในการใช้ป้องกันพิษงูทั้งหลายค่ะ ลำดับที่เจ็ด เดือยงูเหลือม เป็นอวัยวะชนิดหนึ่ง ที่สามารถงอกออกมาได้ ข้างๆรูถ่ายของเสีย ซึ่งจะมีเฉพาะพญางูเหลือม หรืองูที่มีอายุมากเพศผู้เท่านั้น มีฤทธิ์อำนาจที่ดีในด้านเสี่ยงโชค ดีในด้านทำมาหากิน โชคลาภ ค้าขายดี ดีในด้านมหาเสน่ห์ เมตตามหานิยม ลำดับที่หกนั่นก็คือ เขากวางหด เขากวางหดหรือเขากวางคุด เป็นเขาที่ไม่ได้ขึ้นตามปกติทั้งสองข้าง แต่จะขึ้นที่กลางหน้าผาก หรือกลางหัว มีลักษณะผิดปกติ ไม่เติบโตยืดยาว เป็นกิ่งก้าน แต่จะคุดเป็นก้อนปมตะปุ่มตะป่ำ อยู่ที่โคนเขา มีตั้งแต่สามยอด ห้ายอด เจ็ดยอด เก้ายอด ถือว่าดีที่สุด แต่ถ้าหากเป็นเขากวางคุด สิบสองยอด ซึ่งถือว่าเป็นกายสิทธิ์ชั้นยอดเยี่ยม มีฤทธิ์อำนาจทางด้านมหาอุด อยู่ยงคงกระพัน เมตตามหาอำนาจ ราชศักดิ์ โชคลาภ เจริญรุ่งเรือง ร่มเย็นเป็นสุข ป้องกันภัยทั้งหลายทั้งปวงค่ะ ส่วนลำดับที่ห้านั่นก็คือ งาช้างน้ำ มีลักษณะคล้ายเขี้ยวเสือ แต่เล็กกว่า ช้างน้ำนั้น เป็นสิ่งมหัศจรรย์ แห่งตำนานป่าหิมพานต์ เฉกเช่นเดียวกันกับมักกะลีผล ซึ่งอยู่อีกมิติหนึ่ง ที่ซ้อนกันอยู่กับโลกมนุษย์ หรือจะเรียกว่า แดนสนธยาก็ย่อมได้ เชื่อว่ามีฤทธิ์อำนาจ เด่นทางมหาอำนาจ ราชศักดิ์ สยบศัตรู เมตตามหานิยม เสริมดวง กลับร้ายให้กลายเป็นดี แคล้วคลาด ป้องกันคุณไสย มนต์ดำ อสรพิษ สัตว์ร้ายทุกชนิดค่ะ ลำดับที่สี่ งากำจัด เป็นงาช้างที่หักคาต้นไม้ ที่เกิดจากช้างตกมัน ช้างเกเร หรือช้างที่มีฤทธิ์มาก อาละวาด แล้วเอางาไปแทงต้นไม้ ทำให้งาหักคาต้นไม้ เชื่อว่ามีฤทธิ์อำนาจ ทางด้านคงกระพัน เสริมบารมี แก้อาถรรพ์ และยังเชื่อว่ามีเสน่ห์อีกด้วยค่ะ ลำดับที่สาม ช้องหมูป่า เป็นเส้นขนพิเศษของหมูป่า ที่ขึ้นอยู่บริเวณตัวของหมูป่า โดยเฉพาะที่บริเวณหัว หรือระหว่างคิ้วของมัน มีความยาวเป็นพิเศษ หรือบางตำราเชื่อว่า คือขนที่ยาวเป็นพิเศษของหมูป่า โดยหมูป่าจะนำขนนี้ อมไว้ในปาก หรือพันไว้ที่เขี้ยวตลอดเวลา เชื่อว่ามีฤทธิ์อำนาจ ทางด้านป้องกันเภทภัย มหาอุด คงกระพัน แคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ ลำดับที่สอง นั่นก็คือเขี้ยวหมูตันค่ะ เขี้ยวหมูป่าโดยปกติ ด้านในจะมีรูกลวง ตั้งแต่รากฟัน ขึ้นไปอย่างน้อยครึ่งเขี้ยว หรือเกือบถึงปลายเขี้ยว แต่ถ้าหากเขี้ยวซี่นั้น ด้านในตัน ก็ถือว่าเป็นของทนสิทธิ์ หายาก มีฤทธิ์อำนาจ ยิงฟันไม่เข้า ใช้เป็นเครื่องราง ป้องกันศาสตราวุธต่างๆค่ะ มาดูลำดับที่หนึ่งกันนะคะ นั่นก็คือเขี้ยวเสือกลวง ปกติแล้ว เขี้ยวเสือทั่วไป จะมีลักษณะตัน แต่ถ้าเขี้ยวเสือที่มีลักษณะพิเศษ โดยด้านในจะกลวง ตั้งแต่รากฟัน ไปจนถึงเกือบปลายเขี้ยว ถือว่าเป็นของทนสิทธิ์ หายาก เชื่อว่ามีฤทธิ์อำนาจทางด้าน อยู่ยงคงกระพัน และมหาอุด ยิงฟันไม่เข้า นับว่าเป็นของขลังที่หายาก และมีฤทธิ์เดชยิ่งนักนั่นเองค่ะ ค่ะ ท่านผู้ฟัง ถึงแม้จะมีของขลังที่ทรงอานุภาพมากมาย บนโลกใบนี้ แต่หาได้เทียบเท่ากับของขลังที่เกิดจาก สติ สมาธิ และปัญญา หากแม้นมีสามสิ่งนี้ที่พึงถือระลึกไว้ อันตรายทั้งหลายทั้งปวง ก็จะแคล้วคลาดด้วยสติและปัญญา ความเจริญที่ใฝ่หาจะมั่งมีด้วยสมาธิและความภาคเพียร ส่วนเคล็ดลับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบเครื่องรางของขลัง ก็คือ ควรพกติดตัวไว้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะไปไหนมาไหน ให้ติดเนื้อติดตัวไว้ตลอด จะเกิดผลแรงที่สุด ให้คุณแก่ผู้เป็นเจ้าของดีที่สุด จะใส่สร้อย แขวนคอ คาดเอว ใส่กระเป๋าเสื้อ หรือหากเป็นผู้หญิง จะใส่ในกระเป๋าเสื้อก็ได้ค่ะ แต่ไม่ควรบูชาต่ำกว่าเอว เพราะเชื่อว่าจะเป็นการล้างคุณ บางคนบูชาแล้ว เก็บหรือวางไว้บูชาที่ห้องพระ หรือหิ้งพระ ก็สามารถทำได้ แต่เสน่ห์ก็อยู่เฉพาะในห้องพระ หรืออยู่เฉพาะที่บ้านเท่านั้น หรืออยู่ในที่ที่ท่านเก็บรักษาไว้ เมื่อท่านไปทำงาน หรือออกไปข้างนอก พุทธคุณของสิ่งของเหล่านั้น ก็จะไม่สามารถตามท่านไปได้ ดังนั้น ควรเก็บไว้ติดตัวจะดีที่สุดนะคะ สำหรับเรื่องราวเกี่ยวกับเครื่องรางของขลังจากสัตว์โดยธรรมชาติที่ไม่ต้องปลุกเสกก็มีฤทธิ์เดชเหลือคณา ก็มีเพียงเท่านี้ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟัง ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังที่มีส่วนร่วมในการรับฟังจนจบ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้โปรดดลบันดาลให้ท่านผู้ฟัง ประสบแต่ความสุข ความเจริญ ร่ำรวยเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐีด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ